ป้าหมูจะพาเพื่อนๆแปรรูปกล้วยนะคะ กล้วยเราใช้เป็นกล้วยน้ำว้าที่สุกงอมแบบนี้นะเพื่อนๆนะ เป็นเปลือกค้ำๆแบบนี้ได้นะ ไม่เอาเปลือกดำนะเพื่อนๆนะ เปลือกดำเนี่ยเป็นช้ำๆแบบเนี้ยได้อยู่นะ แบบเนี้ย ถ้าดำหมดเลยดำสนิทเลย แบบนั้นน่ะ เวลาที่เรานำไปทำไวน์แล้วอ่ะ ไวน์มันจะเปรี้ยวนะคะเพื่อนๆ เราใช้กล้วยหนึ่งหวีนะเพื่อนๆนะ หวีเล็กหวีใหญ่ก็ตามนะคะ เรานับผลกล้วยเลยนะเพื่อนๆนะ ใช้สิบสองลูกนะ สูตรในวันนี้นะคะ เราจะทำไวน์กล้วยหมักน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งเนี่ยใช้ได้ทุกตัวเลยนะ ป้าหมูใช้น้ำผึ้งที่เขาใช้สำหรับทำเบเกอรี่นะคะ ตัวนี้ก็ให้รสชาติที่หอมหวานถูกใจ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ สูตรในวันนี้นะคะ เราใช้เป็นน้ำตาลทรายขาว แล้วก็น้ำหนึ่งลิตรนะคะ เราจะเอาน้ำหนึ่งลิตร ไปต้มน้ำตาลทรายให้ละลายก่อนนะคะ เพื่อนๆ ป้าหมูจะลัดขั้นตอนนี้ไปเลยนะ ตอนนี้ป้าหมูก็เอาน้ำตาลหนึ่งกิโลกับน้ำหนึ่งลิตรนะคะ ไปต้มน้ำตาลจนน้ำตาลละลายเป็นน้ำเชื่อมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ เราจะปอกหั่นกล้วยลงไปในกะละมังน้ำตาลนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้กล้วยของเราไม่ดำนะ ถ้าเพื่อนๆไปทำเองที่บ้านก็ต้มน้ำตาลแบบนี้นะคะ ต้มให้ละลายก่อน แล้วก็มาหั่นกล้วยลงไป มันจะเคลือบกล้วยของเราไว้นะคะ มันจะทำให้กล้วยไม่ดำ ถ้าเพื่อนๆหั่นกล้วยใส่ชามเอาไว้นะ มันโดนลมนะคะ มันดำมันไม่น่ากินนะ หั่นลงไปแบบนี้นะ กล้วยมันก็เคลือบกับน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นให้ครบทุกลูกก่อนนะ ตอนนี้เราหั่นกล้วยหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดเตานะคะ เราเปิดเตาให้น้ำตาลเดือดอีกทีนึงนะคะ เพื่อนๆก็ปิดเตาได้เลยนะ ตัวนี้ไม่ได้ต้มนานนะคะ เพราะว่าเราต้มน้ำตาลให้ละลายก่อนแล้วนะคะ พอเราหั่นกล้วยลงไปเนี่ย เพื่อนๆก็เปิดเตาเพิ่มนะ ให้มันเดือดอีกรอบนึงพอเลย สูตรนี้เราใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะ เราอยากจะให้น้ำไวน์ออกมามันมันสวยใสนะ เห็นไหมคะเนี่ย อันนี้น้ำก็เดือดอีกรอบนึงละ เตาไฟฟ้าเนี่ยแป๊บเดียวนะคะ มันเดือดนะ หลังจากที่เราหั่นกล้วยลงไปในน้ำเชื่อมนะคะ เราเปิดเตาเนี่ยต้มก็ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะ เพื่อนๆจับเวลาได้เลยนะ พอน้ำเริ่มเดือดแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นมันขึ้นปุดๆๆแบบนี้นะ ปิดเตาได้เลยค่ะ เราปิดเตาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักให้น้ำที่เราต้มกล้วยเนี่ย อุณหภูมิลดลงก่อนนะ เราถึงจะมาทำในขั้นตอนต่อไปนะ เดี๋ยวป้าหมูมาอัปเดตค่ะ ตอนนี้เราก็พักจนน้ำที่เราต้มกล้วยนะคะ เป็นอุณหภูมิห้องแล้วนะ เดี๋ยวเราจะทำในขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ เราจะเติมน้ำผึ้ง ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ เพื่อนๆ ใช้น้ำผึ้งได้ทุกตัวนะ ตัวนี้เป็นน้ำผึ้งป่าเดือนห้านะคะ เพื่อนๆ ป้าหมูจะใช้ที่ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะ เราเทลงไปในขั้นตอนนี้ได้เลย เราเทน้ำผึ้งลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยว เราจะเติมน้ำส่วนที่เหลือเป็นน้ำดื่มนะคะ เราจะใช้สี่ลิตรเลยนะ เทลงไปเลย คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เราคนส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะเทสยีสต์ค่ะ ตักน้ำใส่ชามเล็กไว้แบบนี้นะ ป้าหมูจะใช้ที่หนึ่งช้อนชาค่ะ เราใช้ช้อนตวงนะ เทลงไปในชามที่เราแบ่งน้ำไว้นะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน เดี๋ยวเราจะพักให้ยีสต์ทำงานก่อนนะคะ ระหว่างที่เรารอให้ยีสต์ทำงาน เราจะเทน้ำลงถังหมักเลยค่ะ เราหมักลงไปพร้อมเนื้อกล้วยเลยนะคะ เราก็เทน้ำลงถังหมักเรียบร้อยแล้วนะคะ ยีสต์ของเราก็ขึ้นฟูดีแบบนี้เลยเพื่อนๆดู เห็นไหมคะ ยีสต์แบบเนี้ย ขึ้นฟูดีแบบเนี้ยหมายความว่ามันยีสต์พร้อมใช้งานนะคะ ถ้ายีสต์หมดอายุนะเพื่อนๆ มองง่ายมากนะคะ น้ำที่เราเทสยีสต์มันจะใสนะ แล้วก็ผงยีสต์นะคะ มันจะตกลงไปก้นถ้วยนะ แต่ถ้าขึ้นฟูแบบนี้เพื่อนเทลงถังหมักไปได้เลย เราเทยีสต์ลงไปนะเพื่อนๆปิดฝาถังให้สนิทก่อนนะ เขย่าถังค่ะ การเขย่าถังนะคะ มันช่วยเพิ่มออกซิเจนในถังนะ แล้วก็มันทำให้ยีสต์ของเรากระจายตัวนะคะ แล้วทำงานได้ไวขึ้นนะ เราเขย่าถังเสร็จเพื่อนๆคลายฝาถังออกครึ่งเกลียวแบบนี้นะคะ แค่นี้พอแล้ว เราคลายฝาถังออก เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ อย่าลืมเขียนสติกเกอร์มาติดไว้ด้วยนะคะ ไวน์กล้วยหมักน้ำผึ้งนะ ป้าหมูหมักวันที่หกเดือนสามนะคะ เราจะหมักในอุณหภูมิห้องสองสัปดาห์ค่ะ เดี๋ยวครบสองสัปดาห์ป้าหมูจะมาอัปเดตว่าไวน์กล้วยหมักน้ำผึ้งของเราจะมีรสชาติที่อร่อยหอมหวานขนาดไหน เดี๋ยวป้าหมูมาอัปเดตค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตไวน์กล้วยหมักน้ำผึ้งนะคะ ป้าหมูหมักมาได้ยี่สิบวันแล้วนะคะ ตอนนี้ยีสต์ก็หยุดการทำงานแล้วนะเพื่อนๆ เราจะมาทำการกรองกากแล้วก็น็อกยีสต์กันเลยค่ะ เรากรองผ่านกระชอนได้เลย กากแบบนี้เราจะไม่ใช้นะ เราจะทิ้งเลยค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาสอนให้เพื่อนๆแก้ไขรสชาตินะคะ ถ้าใครหมักยาวนานเหมือนของป้าหมูนะ สิบห้าถึงยี่สิบ วันเนี่ย ยีสต์เขาจะกินน้ำตาลหมดเลยนะคะ ความหวานไม่เหลือเลย มันจะออกขมออกฝาดด้วยนะ แต่ว่าเราจะได้แอลกอฮอล์นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะแก้ไขลดขมลดเฝื่อนนะคะ โดยการเติมน้ำตาลทรายนะ ถ้าของใครขมน้อยเฝื่อนน้อยเพื่อนๆเติมสามสิบกรัมนะ ถ้าของใครขมมากเฝื่อนมากนะ เติมห้าสิบกรัมได้นะ วันนี้ป้าหมูจะเติมที่สามสิบกรัมนะคะ เราใช้น้ำตาลทรายขาวได้ น้ำตาลทรายแดงได้เพื่อนๆดูสีไวน์เป็นหลักนะ จริงๆใช้น้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะ แต่ว่าเราอยากจะให้สีไวน์มันไม่เข้มเกินไป ป้าหมูก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะ เราเทลงไปเลยค่ะ สามสิบกรัม เปิดเตาค่ะ เราเทน้ำตาลทรายลงไปเพื่อนๆรีบคนเลยนะ ไม่งั้นน้ำตาลทรายติดก้นหม้อมันจะเหม็นไหม้นะ การน็อกยีสต์นะคะ เครื่องวัดอุณหภูมิมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะ เราใช้เครื่องวัดอุณหภูมินะ เพื่อนๆจะต้องคนน้ำไวน์ไปด้วย เพื่อให้ไอร้อนมันขึ้นมานะคะ เครื่องวัดอุณหภูมิของเรามันจับด้วยระบบอินฟราเรดนะเพื่อนๆ อุณหภูมิจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นแบบนี้ เราจะน็อกยีสต์ที่ สี่สิบ องศานะคะ ก็คือคนไปเรื่อยๆ วัดจนกว่าจะได้ สี่สิบ องศาเป๊ะๆนะ นี่นะคะ อุณหภูมิเขาจะค่อยๆขึ้นแบบนี้เห็นไหมคะ เราทำแบบนี้เลยค่ะ จะไม่มีความผิดพลาดเลย นี่นะคะ ป้าหมูวัดได้ที่ สี่สิบจุดสี่ องศาแบบนี้ก็คือใช้ได้เลยนะคะ เราจะปิดเตาเลย เราปิดเตาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะยกหม้อไวน์ออกจากเตาทันทีนะ เพราะว่าเตาของเรายังมีความร้อนอยู่นะคะ เรายกออกจากเตาและพักให้ไวน์เป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะคะ ถึงจะเทลงถังสำหรับบ่มได้ ห้ามเทลงถังในขณะที่ไวน์ยังมีอุณหภูมิสูงอยู่นะ จะทำให้เกิดไอน้ำนะคะ แล้วก็เป็นฝ้าขาวในระหว่างที่เราบ่มไปนะ ไวน์ของเราก็จะมีกลิ่นเหม็นเน่านะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะกลับมาอัปเดตหลังจากที่ไวน์เป็นอุณหภูมิห้องค่ะ ตอนนี้เราก็พักจนไวน์กล้วยหมักน้ำผึ้งเป็นอุณหภูมิห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเทลงถังบ่มได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็เทไวน์ลงถังบ่มเรียบร้อยแล้วนะคะป้าหมูจะสอนให้เพื่อนๆน็อกยีสต์สองขั้นตอนนะ นี่นะคะ เราจะเติมสารโพแทสเซียมเมตาไบซัลไฟต์นะคะ ตัวนี้มันช่วยทำให้คงสภาพสีกลิ่นรสไม่ให้เปลี่ยนแปลงไปมากกว่าที่เราทำนะ เราจะเติมที่สองช้อน เราจะตักช้อนพูนๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่ลงไปในถังได้เลย นี่นะคะ สองช้อนใส่ลงไปในถังได้เลย สารตัวนี้ละลายค่อนข้างง่ายนะคะ สารเคมีทุกชนิดนะคะ มีอันตราย ห้ามสูดดมและเก็บให้พ้นมือเด็กด้วยนะ หลังจากที่เราเติมสาร เค เอ็ม เอส ลงไปเพื่อนๆปิดฝาถังเลย ปิดให้สนิทเลยค่ะ เราจะบ่มในอุณหภูมิห้องประมาณเจ็ดวันนะคะ แต่ว่าพอบ่มผ่านไปสองคืนเนี่ย ให้เพื่อนๆมาตรวจถังนะ ตรวจถังถ้ากดบุ๋มๆลงแบบเนี้ย แสดงว่าบ่มต่อไปในระยะยาวได้เลยค่ะ แต่ถ้าถังบวมกดไม่ลง ถังแข็งเลยกดยังไงก็กดไม่ลง เราก็แค่คลายฝาถังออกเล็กน้อยนะ แล้วก็บ่มต่อได้เลยนะคะ ป้าหมูจะบ่มในอุณหภูมิห้องเจ็ดวันนะ เดี๋ยวครบเจ็ดวันป้าหมูจะมาอัปเดตค่ะว่าไวน์กล้วยหมักน้ำผึ้งจะมีรสชาติที่ถูกใจเรามากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเพื่อนๆรอชมค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์กล้วยน้ำว้าหมักน้ำผึ้งนะคะเพื่อนๆ เราบ่มมาได้สิบวันแล้วนะคะ บ่มสิบวันนะเพื่อนๆดูเราได้น้ำไวน์ที่ใสกิ๊กแบบนี้เลยเห็นไหมคะ มันยังใสได้อีกนะเพื่อนๆนะเราจะต้องตั้งในอุณหภูมิห้องนะคะวางตั้งไว้ในที่นิ่งสงบนะคะก็คือวางในชั้นไม่ไปกระทบกระเทือนเขานะคะหรือว่าตั้งในโต๊ะไม่เดินชนโต๊ะหรือว่าไม่เปิดประตูชนโต๊ะนะคะไวน์มันก็จะตกตะกอนไวขึ้นนะ วันนี้เราจะมาสอนให้เพื่อนๆเก็บไวน์ลงขวดนะคะโดยการเติมสารโพแทสเซียมซอเบตนะสารโพแทสเซียมซอเบตนะคะเพื่อนๆลักษณะเขาจะเป็นเม็ดแท่งๆเหมือนป้องอ้อยแบบนี้นะเราจะใช้ตามคลิปที่ป้าหมูสอนนะ ขวดขนาด สามร้อยถึงห้าร้อย มิลลิลิตร นะคะเราจะใช้ซอเบตที่หนึ่งช้อนนะเราจะตักหนึ่งช้อนลงไปในขวดได้เลยเดี๋ยวเพื่อนๆดูวิธีการยกไวน์นะคะเราจะยกถังไวน์แบบเกร็งข้อมือไว้นะเพื่อให้ตะกอนไวน์นะคะมันจะไม่ขึ้นมานะ เราจะได้น้ำไวน์ที่ใสนะ เทลงไปเลยค่ะ เราเทเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆปิดฝาขวดได้เลย นี่นะคะเราจะเขียนสติกเกอร์มาแปะไว้ว่าไวน์อะไรนะคะ ป้าหมูทำให้ดูเป็นตัวอย่างเพียงแค่หนึ่งขวดนะคะถ้าเพื่อนๆทำเองที่บ้านเนี่ยสามารถที่จะตั้งขวดแล้วก็เติมซอเบตเข้าไปได้เลยนะและเทน้ำไวน์ที่ใสนะคะ ลงไปได้จนจนหมดถังเลยนะเพื่อนๆต้อง ยกนะคะแบบเบามือเหมือนที่ป้าหมูสอนนะ ตะกอนก้นถังนะเราจะไม่เททิ้งนะคะตะกอนก้นถังบางคนเห็นโอ้ยฉันมันขุ่นไม่น่ากินฉันเททิ้งพลาดไปแล้วนะคะเสียดายมากๆเลยอันนี้คือก้นถังเหมือนกันนะเพื่อนๆตัวนี้เป็นไวน์แอปเปิลนะเพื่อนๆดูตัวนี้เป็นก้นถังที่ป้าหมูเทเก็บไว้ ตั้งลืมเลยค่ะ อันนี้ระยะเวลาในการตั้งของป้าหมูเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนเพื่อนๆดูว่าเราได้น้ำไวน์ที่ใสขนาดไหน ด้านล่างเนี่ยเขาเป็นตะกอนนะคะเห็นไหม ด้านบนเนี่ยได้น้ำไวน์ที่ใสนะปริมาณเพิ่มตั้งห้าร้อยมิลลิลิตร เลยนะ เราจะไม่เททิ้งนะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็แค่เอียงขวดเทเหมือนเอียงถังเทเลยพอถึงตะกอนเนี่ยเราก็ค่อยเททิ้งนะเพราะว่า มันไม่สามารถที่จะตกเพิ่มไปกว่านี้ได้แล้วนะคะเพราะตัวนี้เป็นก้นถังแล้วนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองชิมไวน์กล้วยน้ำว้าหมักน้ำผึ้งค่ะ ดูว่ามันจะมีรสชาติที่ถูกใจเราขนาดไหน เพื่อนๆดูว่าไวน์ป้าหมูน่าดื่มไหม นี่คือไวน์กล้วยน้ำว้านะคะเดี๋ยวป้าหมูจะชิมนะ อืม โอ้โห เพื่อนๆค่ะ ตัวนี้บอกเลยว่าร้อนแรงสุดๆ มันมีความหวานของกล้วยนะ เพราะว่าป้าหมูใช้กล้วยที่สุกงอมนะคะ แล้วก็ได้รสชาติความหอมความหวานจากน้ำผึ้งป่านะ น้ำผึ้งป่าน้ำผึ้งเดือนห้าใช้ได้หมดเลยนะคะ เราอย่าเอาแบบที่เก่าเก็บนานๆมาทำนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะได้ความขมนะ มันจะได้ความขมมากเกินไป แล้วก็สีไวน์มันจะดำเพื่อนๆนะ บางคนบอกโอ้ยฉันมีน้ำผึ้งเก่าเก็บห้าปีสิบปีเอามาทำมันไม่น่ากินนะ มันทำให้สีไวน์ของเราดำคล้ำนะคะ ไวน์กล้วยน้ำว้าก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ที่ชาวสวนชาวไร่ จะนำมาแปรรูปนะคะ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้มันมากขึ้นนะคะ รสชาติเนี่ยบอกเลยว่าถ้าทำตามสูตรที่ป้าหมูสอนนะคะ มันจะได้รสชาติที่เป๊ะมาก ป้าหมูบอกสัดส่วนหมดเลยนะคะ บอกขั้นตอนการทำแบบละเอียดมากๆ เพื่อนๆทำตามสูตรของป้าหมูเลยจะได้ไวน์ที่มีคุณภาพมากแบบนี้เลยนะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วนะคะ รู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์ออกไปเยอะๆเลยนะคะ เพื่อนสมาชิกท่านอื่นจะได้รู้ถึงวิธีการทำไวน์อย่างถูกต้อง คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ